Såg du dig? Jag är en dröm för panda.
มื้อ มื้อนี้อั่น
Hoppas den här killen vet vad han håller på med, för jag går omkring som en karate.
อือ อัน มื้อนี้อั่น มื้อนี้พี่ภูมิขอไปนอนนำพี่เพชรไปนอนบ้านพ่อ ไปนอนบ้านพ่อพี่เพชร
Hej! Eh, mamma, du visar du alla hennes mat?
อืม อัน ขอไปนอนนั่นซิเด้ก็สิง่ายสำหรับแม่ปูล่ะก็สิเหลือไอ้เหียนผู้เดียวล่ะคืนนี้อ้าวนั่นนั่นเฮ้ยแม่เห็นหรือเปล่าแม่โอ้แม่แม่อัดได้หรือเปล่าแม่ถ่ายได้หรือเปล่า อืม
Skulle jag, jag dricka kaffe i alla fall?
เออฟิกซักเวล บอกว่ากินกาแฟหรือบอกว่าไปจัดการเองจั่งซี้เดะ
Kasta den igen sådär.
อัน
Okej.
แต่ว่าวันพุธพฤหัสนี่แม่ปูก็ต้อง
Ser du, jag stängde av dem.
รับส่งลูกเอง ค่ะ
Okej, jag gör, okej, jag gör på riktigt.
รับส่งทั้งสามคนเลยเพราะว่าอั่น
Är det bra, är det bra grepp?
พ่อพี่ เพชร พ่อพี่เพชร
Jaha, det här är som brottarklubben.
ไปประชุมสต็อกโฮล์มเมืองหลวง พ่อพี่ ภูมิ
Bra på brottarklubben nu.
ไปอเมริกากลับมาอาทิตย์หน้า เพราะฉะนั้น แล้วงานก็เข้าแม่
Jag tänker nog göra det där igen, okej?
ปูอีกหน้าหนาวนะคะ
Jag hoppas de säger
ต้องไปรับส่งลูก แต่ว่าเขาสั่งเก้อ
Åh, kom igen! Jag gör det där igen.
เนเฮงแก
Var det var det jag?
Ta ta i diskmaskin då. อัน
Ska sluta nu bara.
กาแฟ
Um,
อ๋อ fixa till Henke också.
pappa.
อ๋อเออ
Pappa, den här killen är som James Bond nästan.
อัน ผู้หนึ่งอัน
Titta. Ja, han är som James Bond nästan.
ไปเฮ็ดกาแฟกินว่าซั่นเดะผู้นี้อยากได้นำก็เลยใช้เฮ็ดให้กันนำ
Titta. Jag kommer ta den där vapen och köp.
เขาพอ พอเขาคุยกันแล้วว่าอั่นเขาฝากกันแล้วว่าอั่นฉันบ่อยู่เด้ออาทิตย์หน้าเธอไปรับไปส่งลูกเด้อซั้นเดะ
Jag kommer flyga nu. Wow, jag sköt alla två på en gång.
อาทิตย์หน้าเพราะว่าอั่นคันแม่ปูไปรับนี่ไปรับได้อยู่ค่ะเพราะว่าบ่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 เร่งบ่รีบปานใด
Nästa den.
อ๋อทั่วทั่วเครียด
Jag är
อืมถามกันว่าอั่นเอาแก้วอันแก้วเก่าเธอนี่บอกซั้นเดะเออ แม่ปูเลยบอกไปว่าอั่นใส่กาแฟสองช้อนเด้อซั้นเดะ อัน
Wow, jag han missade alla kulor.
เพราะว่าคันแม่ปูไปไปส่งยามมื้อเช้าแม่ปูสิฟ้าวแล้วมันย่างลำบากเด็กน้อยค่ะ
Jag älskar såna här spel.
มันมันมื่น
Jag älskar den här banan.
อันแต่ว่าไปรับนี่พอย่างช้าช้ากันชิวชิวได้อยู่
Jag låter dig sen spela upp.
ส่วนปุ๊บปั๊บนี่อั่นกลับมารับช้านี่บ่เป็น หยังเดี๋ยวโทรบอกทางโรงเรียนเขาได้บ่ซั้นก็ให้น้องตาลไปรับให้ให้ก่อน
Jag älskar den här banan. Den här är rolig, okej?
เออ อันแม่ก็เตรียมแม่เตรียมเสื้อผ้าแม่ปูเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้พี่ภูมิแล้วค่ะ
Okay? Jag är som James Bond. Haha.
แต่ว่าพวก อัน
Där är
มันก็มีอั่นพวกผ้าเช็ดตัวพวกอั่นแปรงสีฟันพวกอิหยังอั่นของพี่ภูมิอยู่บ้านพี่เพชรก็มีอยู่เพราะว่าเด็กน้อยมันไปนอนนำกัน
Jag har ju, men okej, hans namn heter Rupert.
ได้นอน บ้าน พ่อ กัน
Ja, vad sa jag? Hans namn heter